โอ้ยพี่น้อง แม่นอีหยังนี่ มากินนำกัน นี่นี่นี่เห็นบ่ เพิ่นเอิ้นชูชิสลัดชูชิเต็มถาดคือเก่าพี่น้องหิมาบัดที่นี่มามามาลุยกันลุยกัน มาชิมามาลุยกันลุยกัน ออกมาลุยพะนะ ออกมาลุยพะนะ ปูนี่อิปปิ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 สับลายปูนี่อิปปิอิปปิอิปปิสับลายปูนี่อิปปิอิปปิอิปปิสับลายมองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รักจานนาลำพึง คิดถึงบัวตองบ้านนา ให้ไกลลืมกัน สัญญาก็เป็นสายันแต่ผู้นี้เดือนจ้า ขอมาร้องไห้ กับเดือน โอ้เดือนแรม ล้อที่แรมดาวเรือน เหมือนดาวขาดเดือน ลืมเหมือนดาวขาดเดือน ฉันก็เพื่อนไม่มา เมื่อเราเรือนเอามาที่นี่เสียงฮัลโหลจบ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  บอกว่าเราจะไปเอาไหมเอาไหม มองดูเรือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รักจานนาลำพึง คิดถึงบัวตองบ้านนา ให้ไกลลืมกัน สาบานก็เป็นสัญญาแต่คนนี้เดือนจ้า ขอมาร้องไห้ กับเดือน จ้าจ้าจ้า บ่ได้จะเป็นแต่นี่ตัวนี้ เมียฝรั่ง ไมค์ทองคำๆๆๆๆๆบ่ได้จะเป็นแต่เลย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ละโน โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร ต้องจากบ้านนอนที่เป็นสุขพี่ป้านา อา ใช่จะจากฝากไอ้ทุยอีหลวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่ อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงค ละทม แงนมองเบิ่งฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคลื่นลม หมู่เฮาถึงข้าวสังสม อกตมเพราะความแห้งแล้ง ปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายโอ้ยจะได้ จะได้กินมันว่าเขาไป โบยเมียฝรั่ง ไมค์ทองคำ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 ประกาศ ว่าเมียเป็นในบ้านเลยเมียฝรั่ง ไม่ใช่เมียผู้ใหญ่บ้าน อันนี้คือเมียฝรั่ง คิมฮูกืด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 เบอร์เลยสิเป็นแต่เลยไปไกลไหม ไมค์ทองคำโบย <laughs> ตัดโต๊ะดีๆก่อน <laughs> แล้วแต่เลยเบยไม่ยายชมพูไม่หอนซื้อมาจากเมืองไทยไหมอันนี้สี่ร้อยห้าสิบซื้อมาแต่บ่ไปใส่ดอกมันหอนอืมไม้อันเก่าอันตกน้ำอืมตกน้ำมันนี่ไปซื้อไม้อันใหม่มาหอนไม้นี่หอนหอนเสียงสะท้อนมันหอนไปไหมจ้ะ ชีดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คน นึกว่าสิบ่ได้กิน มาตลองรำทำเพลงอยู่นะ กับคนมีความสุขเนาะนี่เบิ่งเอาคนมีความสุข ปูนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายผู้ใดอยากสวยอยากหน้าใสหน้าขาวโจพกเป็นสิวเป็นฝ้าหาย คือยายชมพู่เห็นไหมสวยที่ใจ แล้วก็มาสวยที่ใบหน้า ต้องใช้ครีมที่ยายชมพู่ขาย add ไลน์มาเลย add ไลน์มาเลย add ไลน์ให้เห็น เจอตัวเป็นๆก็ยายชมพู่ add ไลน์มาเลย add ไลน์ให้เห็น เจอตัวเป็นๆก็ยายชมพู่ ใครสั่งขนมจีน ที่ออสเตรเลียรอก่อนนะคะ ที่ออสเตรเลียรอก่อนนะคะ อืม รสสมจังนะ ที่ออสเตรเลียรอก่อน แต่ถ้าที่เมืองไทย สั่งได้เลย อืม เมืองไทย อืม อันนี้ใส่เท่าหนึ่ง อันนี้เห็นแบบแบบอืม นี่ไหม รู้เรียกว่าซอสมาก อืม เดี๋ยวมาซอสมา ไม่ต้องกินมันหรอกถือข้าวยางไปเอาหรอกอืม อืมไม่ต้องแค่ ออกจมูกออกปาก อืมพี่น้อง ฉันจองไว้ได้ผู้ใดอยู่ออสเตรเลียจองไว้จองไว้ ขนมจีนยายชมพู่พากินพาแซ่บพานัว ขนมจีน ขนมจีนสมุนไพร จองออเดอร์ไว้เลยคนไหนที่อยู่ออสเตรเลีย แต่ไม่จำนั้นแซ่บหน่อย แล้วสินค้ามาถึงออสเตรเลีย จะจัดส่งให้ ถ้าอยู่เมืองไทยสั่งเลย สั่งเลยได้เลย ถ้าอยู่เมืองไทยสั่งเลยได้เลย อืม รสสมันแต่เลยพี่น้องมันแซ่บ ให้ปลามาเฟีย อืม ไข่อย่างมึง ไข่กุ้ง อืม เออ แซ่บ